อ๋อ นี่เบิ้งบาจิตมาบาดนี่
ปีนไปทุกที่ไปเนาะ
เอ้ย เพราะว่า เพราะว่าต้นงิ้วน้ำก็ว่าสิบืนก็เขาเจ้าบืนเบิดล่ะ บืนต้นเสาอันมันมันพระ แต่ว่าไอเดียเนาะแต่ว่าไอเดียผู้ที่ว่าอยากเฮ็ด นี่พี่น้องเนาะ ตอกไม้ย้อยนะ ตอกไม้ย้อยที่ตอกเห็นย้อยตัวนี้ก็ได้ที่ย้อยบนนี้ก็ได้นี่ นี่ ย้อยนี่ย้อยเชิงนี่ ย้อยลงมาสิ ย้อยลงมาสิย้อยลงมาสิ บ่อัน บอนบอนตัวนั้นเป็นปองนะเจ้าอันจี้น็อตลงเลยเด้อมันจังบ่ซอดตะนุ่ม เจ้าอันเอาน็อตหันลงเลย บ่หัวไปซั่นน่ะแล้วเจ้าถอดแล้วมันเป็นหู เออไปแล้วเจ้าจังหันลงไปเพราะมันมีอย่างกันนั้น ย่อยอยู่เด้
เบื้องหลังของเพิ่น
สาวยังกันน้อยอยู่ได้ก่อน
เฮ้ย
เอาพักมันก่อน
ผู้เบื้องหลังของเพิ่นขึ้นนั่งคอยขึ้นนกเจ้านี่
โอ้ยเพื่อจะได้ภาพบรรยากาศงามๆให้
เนาะ
เอฟ ซี ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
พยันตกลงหันกันห้วยเนาะ <laughs> นั่งคอยกันแค่
เอาบาทนี่เนาะเอาโลมโคมคามละบาทนี่ อ่ามาต่อคลิปพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็กำลังสีมุง อ่าโตทั้งหน้ามัน อ่าโตน้อยมุกน้อยใจว่ามันสั่นแต่ว่าสรุปแล้วบ่ได้ต่อแม่นบ่ เออมันก็ธรรมดาแล้วบ่สั่นแหละ บ่สั่นใช่ไหม เพราะว่า ตำต่อนั่น สิได้สังกะสีตัวเฮาสิตัดนั่น ตัวนั้นเอาไว้มุงอย่างอื่นก็ได้ ได้คือกัน เนาะเอาสบายดีชาวต้า เออเนาะ ได้หน้าซีดเซียวเหี่ยวแห้งเขาแท้ เนาะคือแต่เช้าอยู่บ่ เออ
ใช่แน่แหละ
เออบาดประตูนี่ชำจากท่าไว้กับท่าแล้วเด้อซื้อมาเลย
โดย
เพราะว่าคลิปก่อนเนาะยังไม่ได้ขอบมุกขอบใจพ่อกับแม่เพิ่นซ้ำได้นี่เอ้าคลิปนี้ขอบมุกขอบใจเพิ่นซะเนาะ
โดย โดยฝากขอบมกขอบใจทั้งพ่ออำพรและแม่ติ๊กหลายๆเด้อแต่ขอให้อยู่ดีมีแฮงขอสุขภาพเข้มแข็งขอให้ร่ำให้รวยขออยู่มั่นขวัญยืนเด้อสา
สาธุเนาะพี่น้องเนาะเออประชันทางนั้นก็ได้โอ้ย โอ้บ่บอกเลขบ่เท่าเลยบ่เว้ยมื้อนี้ ฮะเลขหยัง ฮะ โอ้ยเนาะ
บอกแล้วบอกอีกบ่วะเนี่ย
อ่า นี่เด้ชาวบ้านกันนี่นะ
ตะวันเข้า
เออมันบ่เข้าบ่
บ้านตะวันใหญ่
ฮะ
ตะวันเจาะปูนอันนี้ป้าและเอาปี
เอาคอยคอยบุญเอ๊ะเอ๊ะบ่ได้บ่
มันมันคนละโหกันเด้โหดอก
โอ้ มัน โอ้มันเกาะแม่นพวดเลยตัวนี้นะ อืม
อันนี้โหใหญ่ อันสวรรค์ใหญ่มันตรงสวรรค์เนาะ
อ่าอ่าอ่า ฮะก้อยเฮ็ดไปแล้วแต่นุ่มเราถนัดอยู่อันเรื่องอันหันสังกะสีนะ เพราะว่าตัวเฮือนหลังใหญ่นี่เราเป็นคนจัดการเองได้นะ
หันหมดบ่
โอ้เพิ่นขึ้นซอยช่างเลยได้เฮือนหลังใหญ่ก็ได้ โอ้นี่ก็เบิ่งเดี๋ยวสิออกไปเบิ่งข้างนอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเรางุมๆอยู่ ได้จักดอกเลยตะนุ่ม หันได้จักอันเลย ก็ โอ้ยเนาะ เอาพี่น้องพูด เอาก็คักเด้อเฮือนเจ้าของได้ ว่า สร้างเพิ่นก็เอาอันสวรรค์มาพิษเอาสวรรค์ใหญ่เลยเอามือหันคือเก่า เสียวกันเลยเนาะกับอันเฮือนหลังใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย คักแล้วคักแล้ว มื้ออื่นนี่จักว่าสิได้เฮ็ดอันพูดอื่นอยู่จักนี่ สิได้มัดเล็กมัดหยังมันอยู่จักนี่ น็อตน็อตเฮาสองธงนี่เป็นแต่พ่ออยู่บ่ลุง พอบ่ พอธงหนึ่งมีร้อยดอกนะ
ลอยดอกโอ้ยพอพอ
เออธงหนึ่งร้อยดอก
ไล่ซื้อห้าข้าว แผ่นหนึ่งมันมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดบ่
ห้าเจ็ดสรุป สามสิบห้าเนาะ
เออได้แล้วพอพอพอ
แผ่นหนึ่งใส่อยู่สามสิบห้าอัน
เออ ถือว่านี่เด้เนาะเรื่องอันยาวยาวก็โอ้ยพอดีงามพอดีงามบ่ได้ว่ามันชัดแล้วเพราะว่านี่ นี่เพราะว่ามันลื่นไหมมานี่เพราะว่าเขายังสิตีแป้นล้มอยู่เนาะลุงเนาะ
แม่นแม่
เออเขาตีแป้นล้มใช่ปุ๊บมันก็งามแล้วนี่ เฮ้ยได้แล้วงามแล้ว แต่ว่าตัวนี้นี่เอาอัน เอาเจ็ดสิบหรอลุง นี่มันนะ อันนี้ คอนออกมานี่เท่าไรก็
ชุดสังสี
ชุดซ้ำสังกะสีเนาะเพราะว่าสังกะสีสามแผ่น เออเขาแทกมันนั่นคือว่าได้ประมาณ และ สี่สิบห้าเจ็ดสิบปานใดนะพี่น้องเนาะ สิบห้าหรอกแม่นแม่นข่าวมัน เด้อเข้าไปนี่
ลืมแล้ว
ดูสิได้เหลี่ยม
บอตา
โอ้ย
บ้า
ไปรอ
ฮะ
ลืมแล้วเดี๋ยวมักปันลง
ฮะ
อะไรลูก จับปันลง
ลืมใส่ปานลม
เออต้องใช้แป้นลมเลย
แม่น
เออเดี๋ยวแค่เลยมันตอกยากเนาะเอ้า เออมือกล้องเขาตัดคลิปได้หรอบ่
ตัดแล้วแล้วเนาะกำลังบันทึกอยู่
เออได้แล้ว โอ้เอาดีดีพี่น้องเลยเอา
ยังไง
บ่เอาไปทางนี้
อย่างใดกะ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเลยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนํ
บ่
เออเบิ่งเบิ่งเนาะเดี๋ยว ได้บ่ปะได้บ่
ได้
ได้บ่เออเอาแต่
เอาไปผู้เดียว
เพราะว่าคือเห็นเพิ่น
ยกยกพิสูจน์เพิ่นก็ฮักได้เนาะ
เออเพราะว่าเห็นเพิ่นยกสองคน ได้บ่เอาไปเบิ่ง
ยก เรื่องก็ฮักได้ เจ้าบ่จิต
<laughs> ไปไปเนาะ
เบิ้งรถเอามาไว้
พี่เด้รถสร้างเด้ เอาไว้เขานี่
เออนี่เนาะ บ่ได้บ่
ไปเด้อ
ตัดจังหน่อย
ข้างที่มันก็ตัดแล้วก็ใช้แป้นลมด้วยละ
ว่ามื้อนี้ข้อยก็มาสวยแน่บ่ได้เป็น คนงานเพิ่นมื้อนี้ <laughs> เพิ่นก็ขี่รถจักรมาเอง
โอ้ยเจ้ายังสิได้เป็นเลือกมือ
อย่าได้เป็นมืดมืดอะไรนะ
ปูนปีนพุ่นเนาะอีกหลายอยู่
ลายอยู่
บ่าวต้าเพิ่นมีเวียกไปหั่นนะก็เลยมาสวย
โอ้คำมือคำมือเดือสีมือ
เป็นรายวันอะไรก็ได้
บ่ยากเนาะบ่มันบ่คือรายเดือนเนาะ
เจ้าแฟงหานเครื่องที่บ่เนาะ
พบก่อนพอยันอันตำมันละภาค
ไปไก่เพื่อกัน
โอ้โหนุ่มนะ พวกกูดอก
เอาบ่นุเฮ็ดบัดนี้
เข้าเยอะแบบ
เอาคักเด้อ อย่าให้อันว่าประวัติศาสตร์ซ้ำห้อยเด้อ ยุ่นจะหัวเล็กเจ้าของนะ
<laughs> เดี๋ยวก็ค่อยวาดนี่อีกได้เนาะ
เอาผู้ละแพ้ก็พอเลย
คนตีอะไรคนตีบุตา
ได้
พออ้างกันอีกได้ชวนกะใช้ของเจ้าบวมหรือว่าว่าได้เลยนี่
เนาะอ้างกันอีก
คนตีบุมีตา
ประวัติศาสตร์ซ้ำห้อยนี่โอ้ยเนาะ เรื่องแล้วนะคุณเบิ้ลมือคุณ ได้เพิ่นว่าตัวนี้คือว่านาแท้
มินมันน้ำมันเพิ่นพูนเพิ่นจับเบิ่งจักแล้ว
อย่าหานะ ไม่ได้นานะเวอร์ชันตัวนี้ครับ ตัวนี้เท่กว่า
โอ้ท่านของไทยเนาะ
นาบ่นาล่ะ
อันน็อตก็บุ้มแล้วนะ
เพิ่นว่านาก็นาเพิ่นว่าบางก็บางเฮ็ดได้จ้ะเพราะว่า
ผู้พายเนาะ
เขาตีแถว
มันออกวิดมือเพิ่นแล้วสินะมันออกวิดห้านเพิ่นแล้ว
คนตีถูก
มันแต่ถ้าจะเอาไปชงคืนบ่ได้นี่เพิ่นได้ตัดอะดิ
เป็นเหยียบเพื่อเลยดิ
เออมันเว้าไปแนวมือได้พี่น้องเนาะเว้าแนวใหม่ ขอบทางนั้นถึงเจ้าก็ต้องได้ตัดเสียก่อนนะมันจะสบาย
นี่ป่ะ
เออ
แทกก่อน
เออ
มันเอาลังกะสีให้ก่อนเนาะยังเหลือแผ่นสุดท้ายก่อน
กันพลาด
คันเอาตัดก่อนบางเดือนผันนี่เด้
เอาสังกะสีแทกใช้ก่อนเนาะจึงตัดถึกตัดสบาย
บ่นุ่มห้อยฮอดสามเล่ม
นี่เพิ่นว่าบาวต้าเว้าออกเว้าเอาช่างเอาช่างเอาถามว่าบาวต้าเป็นบ่เพิ่นน่ะบ่เป็นเนาะตอบโลดบ่เป็น <laughs> เป็นแต่เว้าเป็นแต่บอกแต่เฮ็ดอะไรบ่เป็นพี่น้องเนาะ คนเฮาอ่า
โจ้างแล้วเถอะ
แต่ว่าบอต้าเป็นนี่สิเมาเองโลดก่อน <laughs> มันจะอ่าได้เงินหลายเนาะชะตาเนาะ
โดย
เออ
ยาชมตาอีสามบัญชีด้วย
ใส่หลายๆบ่นุ่ม
งานมาตรฐาน
เออ
ห้องที่ขา
บ่เก่งบ่เก่งทำตะนุ่งครับ คือครับบัดเราพายส่งให้กูใช่ฮะ
เราเคยเผ็ดเทือนนะบ่ตา
เอ้ยคอยทามาแล้ว
เราก็สร้างประจำบ้านเหมือนกันนะ
ตา
เพราะเพิ่นสิบอกแล้วนะเดี๋ยวนี้นะแล้วติดสาวต้าเพิ่นได้ไล่ออกจากทีมงานเลย
เออหนึ่งโมยืม
เดี๋ยวเห็นเตือนบ่ต้าจะหน่อยกันนี่แหละ
พยันว่าสาต้าอันบ่ให้ไปหาเฮ็ดอันงานติ
ข้าวอันโมยืม
เฮ็ดเฮ็ดหยัง
จกไปจะขุด
โอ้ย
จกมีช่องดวง
เป็นญาติกรรมกรว่างเออขุดท่า
บอก เออโอ้ยว่างก็ว่างกว่าเนาะกรรมกรก็เมียเจ้าของเว้ย
ญาติทำงานไม่ไหวนี่แหละ เออบื้นจะคูดชะตา
เอาแบบเฮ็ดจักสามเดือนคืออัน ลุงช้างเว้าหั่นบ่เนาะ
อุ้ยสามเดือนนั้นตัวที่เราไปนะ
ไปเฮ็ดแล้วบ่พอฮอดอันสามทิศเนาะ
บัดแล้วแล้วบ่เห็นฮอดเราว่าสิได้อันสลองอยู่ เพิ่นว่าน้องหมูออกไก่เพิ่นน่ะเนาะเพิ่นสิออกกันเสือครึ่งนึงว่าซั่น
แล้วเลยเสือครึ่งนึงให้เนาะ
ดีขาดีพอดีเลย อุ้ยเชื่อจากเจ็ดแปดนะพอดีนะ
เอาบ่ได้ว่าเด้ว่ามันเหลือกันให้ให้ทางเพื่อเอาพวกมันพ่อกันเข้าเด้
บ่เถียงหน้าเขาจูดแน่ก่อน
โอ้แม่นแล้วเนาะปีที่แล้วเนี่ย
แล้วเขาจูดได้สังสีไม่หมด
มีคนนั้นลักลอบจูดห่างเพื่องเพิ่น
เอานั่นแหละครับว่า
เขาหมดที่ไปพูดเขาก็จูดจะได้
เพราะว่า เถียงเพิ่นนั้นไปใช้เพื่องเนาะ คน พอแรกกับคนนั้น เมานะพี่น้องเนาะเขาเจ้าไปหันเขาเจ้ารถขีดเรียกไฟใช่โอ้ย
เขาจูดเนาะเขาจูดเทียง
เพราะว่ามันหนาวเด้เขาเลยจูดผิงไฟนะเบิ่ง
บ่ได้จูดน้ำพ้นได้
จูดน้ำพล
แม่นเข้ากำลังตั้งต้นเลย
เออ เห็นอยู่บ่เฒ่าว่าได้ยินอยู่บ่เฒ่าว่าว่าว่าเห็นไฟลุกสะดุสะดุอยู่แล้ว
น้ำพ้นกับ ใหม่เอาเข้ากำลังตั้งต้นนั่นดีแต่มีน้ำมันหนาก็บ่มันเลย
ฉันนี่แห้งแห้งแล้วเลย
ที่มาที่เก่า
เบิ่ง นี่เบิ้งบาจิตมาบาดนี่
ปีนไปทุกที่ไปเนาะ
เอ้ย เพราะว่า เพราะว่าต้นงิ้วน้ำก็ว่าสิบืนก็เขาเจ้าบืนเบิดล่ะ บืนต้นเสาอันมนุษย์บาดนี้
คืออันตลกยายจืด
โอเค
ลูกม้าผู้เฒ่าคนนี้เอาเอาผู้นุ่มเอา
ทำงานทำงาน
ต้นนี้ผู้นุ่มเอาผู้เฒ่ากินไม่ได้
เล็กกับปูเฮาพออยู่แล้วว่ะ พอเนาะ ว่ามันบ่ได้คอยใช้เล็กกับปูเลยเด้ไป
เพราะเดี๋ยวเขาเอาตัวเก่า
เออว่าเล็กปูน้อยก็ได้บาดนี้
หลายก็เป็น
ตัวใหญ่มันเฮาตอกบ่ได้ดิ อันนี้อย่าลืมขอดเด้อนี่ นี่เล็กนี่ สร้างเพิ่นบ่ขอดเจ้าขอดเองโลดบ่แล้วน้อยใจเด้อฮะ
อย่างว่ามันสร้างลก
เออตัวใดมันบ่คักในใจเจ้าแล้วเจ้าเฮ็ดโลด
ไม่ว่าน้ำสร้างมาสั่งลวด
อืม ตัวใดมันบ่คักแม่นเจ้าย่องเองเลยเจ้าเป็นช่างอยู่
ซื้อตะปูแล้วซอยมันนี่แหละเป็น ซอยเพิ่น
เออช่วยกันแล้ว ค่อยน่ะสิเป็นผู้เว้าผู้บอกก็พอพออยู่ อันถ้าผู้ลงมือน่ะแม่นทุกเจ้า ขี้ข้านอยากแสดงพี่น้องเลย บอกอะไรก็พอ
เราก็ไปน้ำงัวนี่เรื่องยัง
บอกเออไปก็ไปให้เจ้าเนาะ เออบาทนี่ เอาเนาะให้ชี้เบื้องหน้าเบื้องหลังบ่
ลักมาเบื้องหลังให้เบิ่งอยู่เนาะ
ไปเอาออกแล้วนะ
โอ้เป็นลิงเจ้า
โย
เนาะ
เออ
เว้าเบิ่งบัด เพิ่นขึ้น
เพราะว่า นั่นกับเพิ่นย่านคนพระจ้ะโอ้ยมัน
ย่านคนพระจ้ะ
ตีไม้นี่นี่กัน เราทางกะซีแค่อะไรนี่ ขึ้นออกอยู่รอบแบบนี้จ้ะ เด้อ เด้อขอสิแนะนำเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งตีไม้ ไม้ตี อ่านี้เนาะอันนี้ คือสมุดอ่ะนะอันนี้คือสมุดว่ามันมันพระ แต่ว่าไอเดียเนาะแต่ว่าไอเดียผู้ที่ว่าอยากเฮ็ด นี่พี่น้องเนาะ ตอกไม้ย้อยนะ ตอกไม้ย้อยที่ตอกเห็นย้อยตัวนี้ก็ได้ที่ย้อยบนนี้ก็ได้นี่ นี่ ย้อยนี่ย้อยเชิงนี่ ย้อยลงมาสิ ย้อยลงมาสิย้อยลงมาสิ แล้วก็เจ้าขึ้นออกอยู่ดีไป เออเอาสังกะสีอัด ได้
โอ้ยสำนี่กับบ่พระนะ
มันเอาโอ้ยพระมันก็บ่อยากเป็นฮอดพี่ดอกพี่น้อง
มันก็เลื่อมกันบักไกลๆนึง
พี่เรื่องพี่โน้ พี่
ว่าถึงว่าความเลย
มันสิว่าหลังกะสีแผ่นหนึงพุ่นแหละเหลื่อมกะ
เรียนเลย
เอาแต่ว่า ตะนุ่ม โอ้ยพลาดแล้วบอลนี่นะนะ
อันนั้นแหละจังหวะ
โอ้ เออใครหรอกผมเป็นผู้อื่นเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเอง บ่เป็นหยัง
อันเดียวดอก
เออ เออได้ไรมันคักเจ้าก็จิกเอาจอดเอาไปเลย
กูรอดเลยนี่อยู่นั่นครับ
นี่ว่าอยากเอาแผ่นไม้เปลี่ยนบ่ เนาะมันเหลืออยู่
เอากูร่อนคือกัน
โอ้ยแล้วเอาเข้ากระแดงติดไว้ก็อยู่แหละตะนุ่ม
เอ็ดกูร่อนนะปั๊บปะโทษ
เออเอาเข้ากระแดงติดไว้ก็แล้ว
ขึ้นไปสำรวจดูหาว่าได้
โอ้ย
ถึงๆนั่น
กระดองเจ้าคือเสื้อลายแต่เจ้าชื่อไม่ร่อน
หาสำรวจดูเนาะ
เสื้อกูร่อน
หาสำรวจดู
โอ้ยยาละตำรวจลายนิดหน่อยแห้งขีดแป้งเออแม่งลาย ไปกี่ท่านตำรวจเลยนะเดี๋ยวนี้นะ นี่แต่ ไหนก็เฮ็ด
ก็ใช้ชั่วโมงมันแน่นอนก็น่าใส่
เออที่ว่าไปทางเฮ็ดโลด
ใส่ ใส่นะมันบังก็บ่ใส่
นอนใส่รถทางนั้นเนาะ
ใช่นอนครับนอนแน่ดิ เบิกไปมาคืนเช้าบาท
หาขึ้นหาขึ้นแต่ต้นไม้ สุขใจชอบไม้นะไหนชอบไม้ปีนต้นงิ้วนะ
เนาะ
เนาะ
ต้นงิ้ว
ขึ้นมาสินะ
ต้นต้นงิ้วนะโมโมขึ้นเบิดเลยเด้
ใส่ชั่วโมงมันแหละ
โอ้คักเลยบาท เอาโอ้มีใส่ก็คัก เออแต่ว่าขึ้นมาบัดลบบัดคุ้ยได้นี่เนาะ โอ้โธ่ มันอยากย้อนแสงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะอ่ามันก็เลย ภาพเลยบออันนี้ประดับพี่น้องอยากย้อนแสง ตะนุ่มเอ้ย ตะนุ่ม เล็กนี่เจ้ายายเฮ็ดโครงการหยังแล้ว อ่าคอยสิเอาเด้อ เออ
ยังสิเฮ็ดอยู่บ่
เพราะว่าโครงการเฮือนเจ้าเบิดไอ้เด้ วันนี้คอยสิเอาเมื่อเฮ็ดเฮือนคอยต่อบัดนี่ บุดมือเทพื้นนะไปช่วยเลยเด้อ ว่าหยอกว่าหัวกันซื่อได้นะพี่น้องเนาะ <laughs>
นั่นผิดพลาดเลยนะหูหนึ่ง
บ่อัน บอนบอนตัวนั้นเป็นปองนะเจ้าอันจี้น็อตลงเลยเด้อมันจังบ่ซอดแต่น้ม เจ้าอันเอาน็อตหันลงเลย บ่หัวไปซั่นน่ะแล้วเจ้าถอดแล้วมันเป็นหู เออบ่แล้วเจ้าจังหันลงไปเพราะมันมีอย่างกันนั้น ย่อยอยู่เด้ แต่สิขึ้นไปหลังคาเพิ่นก็มันสิบุ้มหลายบอนพี่น้องเนาะ ผู้นั้นอันง้อยผู้นี้ง้อยมันสิบุ้ม เอ้าบ่จิตมาหับน้ำคอยได้แม่บาดนี่
เดี๋ยวอย่าพาลงมาข่อยถ่ายเบื้องหลังให้เพิ่นเบิ่ง
<laughs> โอ้ อึบอึบโอ้ย
ให้ข่อยปีนน้ำอีกบาท
เจ้าว่าจริงแห้งเลยเด้
โอ้เบิ่งแน่เบื้องหลังของเพิ่น
น้อยอยู่ได้กว่า
เฮ้ย
พักก่อน
เบื้องหลังของเพิ่นขึ้นนั่งคอยขึ้นนกเจ้านี่
โอ้ยเพื่อจะได้ภาพบรรยากาศงามๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เพิ่นตกลงหันกันห้วยเนาะ นั่งคอยกันแท้
อึบ โอ้ มีแต่ว่าหินหินหรือว่าใบพัดมันนะใบพัดไม้นะเดี๋ยวจะซื้อมาให้ดอกมืออื่นเพอมื้อนี้ยังบ่ได้พัดดอก เพราะยังบ่ได้เวียกตัวนี้เนาะ
นี่ป่ะ
แต่ว่าซื้อมาแล้วเราพัดไว้คืนเลยยัก
แม่ แม่แปดเนาะ เออ
ว่าแล้ว ลืมซับ
เฮ้ย ฮึบ โอเค ใช้แปลงได้แล้วพ่อบัดนี้
ได้แล้วซื้อซื้อมือใบมันนะ
อืม
ใบมันก็ซื้อไม้บาทนี่เนาะ
ขาดเลยบาท เอาก็ได้ ให้เป็นมุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอา ถือว่าละ ถือว่าคักแล้วทำในบัตรนี่ แต่ว่าถ้าว่าสิมุงมาขางนี่แม่นจะช่วงมูเดินคือเก่าบ่ได้นะบัตร บ่ได้ เพราะว่ามันต้องได้อันเตาสังกะสีมาสิบัตร อันเฮ็ดคือเก่าก็แม่นต้องใช้หางลิ้นแม่นจากลิ้น เออ
นั่นจะงามตาตาไปนะมันขี้ไล่หรอ
แม่นมันแต่ว่าเฮาเฮ็ดทรงแบบเก่านี่เฮาสิเอารูดออกมา หลังคามันก็สิย้อนบ่อนนั้นแล้วก็เฮาใช้หางลิ้นตัดออกที่ ก็ได้คือกัน เพราะเฮาใช้หางลิ้นเด้แต่นี่นี่แม่นได้บัด หลังตัวนั้นนะเพราะ
บ่รุดตัวนั้น
เออ แบบมันมันก็รุดลงตัวนี้เด้ รุดอันบอนคอนตัวนั้น
นี่แล้วเฮาชอบ
แต่ว่าเฮาแน่มาทางหน้ามันก็บ่เห็นเพราะว่าหลังตัวนี้บังไว้ได้เด้ทีนะจะเอาเบิดอีกมันมันคล้ายๆว่าสองแม่ลูกทีนะ
นี่
เบิดที
ซ่อนกันแล้ว
แต่ว่าตัวหลังเฮือนครัวมันก็บ่เห็นเนาะ ก็ได้คือกันแต่เฮ็ดทรงโมเดิร์นแบบเก่าก็ได้ ได้อีก
เจ้ากับเบิ่งเดือนหนึ่ง สองสาม ใช้มันซึมเนาะ
ที่ไหนเนี่ยเฮ็ดมาพี่มาปะนี่เฮ็ดฮอดไปทำนี่พอดีนะใส่สองเสา เออ เออนี่เฮ็ดชำแม่มันนี่นะ แม่นว่าไปจอดรถจอดอย่างเฮจะงามเนาะ แต่ย่างกับบนอื่นกับบ่มีนะพี่น้องเนาะมีแต่แถวนี่ โอ้ยว่า บ่สิตกลงน้ำแท้
ให้ดอกโทรศัพท์กับของแท้อยู่ ตกน้ำบ่เป็นหยัง
โอ้
มึงข่อยบ่เคยตกน้ำตายก่อนดิ
อืม
อย่าเว้าได้เนาะของแท้กับบัตรมันน่าจะเฮ็ดใส่ มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
โอ้ยแต่ของข่อยอะเนาะ
ของบ่เวียดบ่ตกน้ำก็ยังเป็นเนาะ
ตกน้ำตกหยังยังตายบาดอยากตาย
บาทมันอยากเป็น เอามีแต่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็เอาไว้พบไว้พ้อกับบอต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาเบิ่งมาชมให้แน่เนาะอย่าพอเปิดอย่าพอเบื่อได้พี่น้องเอ้ย อ่าผู้ใดแห้งโยมโยกมื้อนี้ บ่จิตก็บ่แชนก็ปบมามื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยเราว่า อ่าถือว่าไปไกลพอสมควรอยู่รอบนี้ก็ได้เพิ่นก็ เอาพี่น้องเป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะขอกราบสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
มุงหลัง